รัฐบาลแก้ปัญหาผิดจุด หมอเกาหลีใต้ไม่ใช่ไม่พอนะคะ ลองเพิ่มเงินดูสิ ดูแลกันให้ดีกว่านี้ รับรองปัญหาเรื่องที่บอกว่าหมอไม่พอมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ ระบบสาธารณสุขของเกาหลีใต้ตอนนี้กำลังวิกฤตปั่นป่วนไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอประท้วงหยุดงานกันยื่นจดหมายลาออกกันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ โรงพยาบาลนี่คือใช้คำว่าวิกฤตเลย ต้องปฏิเสธการรับคนไข้ ต้องเลื่อนนัดคนไข้ บางทียกเลิกตารางการผ่าตัด แล้วก็บางโรงพยาบาลถึงขั้นเอาพยาบาลนะคะมาทำงานแทนคุณหมอ และล่าสุดตอนนี้เริ่มมีแพทย์ทหารเข้าไปให้การช่วยเหลือตามโรงพยาบาลต่างๆแล้ว สาเหตุก็เกิดจากการที่หมอเกือบทั้งประเทศของเกาหลีใต้ลุกขึ้นประท้วงต่อต้านนโยบายของรัฐบาล เนื่องจากรัฐบาลจะเพิ่มโควต้าการรับนักศึกษาแพทย์ พูดง่ายๆก็คือจะเพิ่มหมอค่ะ รัฐบาลของเกาหลีใต้ให้เหตุผลบอกว่าตอนนี้สังคมเกาหลีใต้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะ นั่นแปลว่าการเกิดน้อย การตายก็น้อย แต่มีผู้สูงอายุเยอะนั่นเองค่ะ ในขณะที่ทั่วประเทศของเกาหลีใต้มีหมออยู่ประมาณ 140,000 คน ปัญหาใหญ่ๆก็คือหมอส่วนใหญ่มากองรวมกันอยู่ในกรุงโซลค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็มาเป็นหมอศัลยกรรมอยู่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ตามพื้นที่ต่างจังหวัดไม่มีหมอ มีแต่หมอทั่วไป หมอเฉพาะทางอย่างเช่น ทันตกรรม หมอกายภาพ หมอกระดูก หรือหมอสูตินรี ไม่มี เพราะเงินก็น้อย นี่เลยกลายเป็นปัญหา ทางออกที่รัฐบาลเสนอมาก็คือ เมื่อหมอไม่พอก็ต้องเพิ่มหมอค่ะ ก็ไปเริ่มเพิ่มตั้งแต่โควต้าการรับนักศึกษาแพทย์ ตั้งเป้าเอาไว้เลยนะคะ จากเดิมปีละ 3,000 ก็ขอเพิ่มโควต้าเป็นปีละ 5,000 คน ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของคุณหมอซึ่งนำโดยสมาคมแพทย์เกาหลีค่ะ ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วรัฐบาลแก้ปัญหาผิดจุด หมอเกาหลีไม่ใช่มีไม่พอ แต่คุณดูแลไม่ดี ลองเพิ่มเงินดูสิ หรือลองเพิ่มสวัสดิการดูแลกันให้ดีกว่านี้สิ บางทีปัญหาที่บอกว่าหมอไม่พอ มันอาจจะแก้ไขได้ง่ายๆก็ได้ นอกจากนี้หมอส่วนใหญ่บอกด้วยนะคะ ว่าถ้าไปเพิ่มปริมาณของนักศึกษาแพทย์ ปัญหามันจะตามมา จบมาแบบไม่มีคุณภาพหรือเปล่า เร่งรัดให้เป็นหมอกันเร็วๆ อาจจะได้คุณหมอแบบไม่มีคุณภาพค่ะ มันนำมาสู่คำถามว่าตกลงจริงๆแล้วเกาหลีใต้มีหมอพอหรือไม่ มาดูตัวเลขของคุณหมอต่อประชากรนะคะ องค์การอนามัยโลกได้กำหนดตัวเลขเอาไว้มาตรฐานจริงๆแล้วจะต้องมีหมอ 1 คนต่อประชากร 1,000 คนค่ะ ส่วนประเทศที่พัฒนาแล้วควรจะต้องมีคุณหมอ 3.7 คนต่อประชากร 1,000 คน ในขณะที่เกาหลีใต้มีคุณหมออยู่ 2.6 คนต่อประชากร 1,000 คนค่ะ ส่วนประเทศที่มีคุณหมอมากที่สุดติดอันดับโลกเลยก็คือออสเตรียกับนอร์เวย์นั่นเองค่ะ จะมีคุณหมอ 5 คนต่อประชากร 1,000 คน ประเทศไทยบ้านเรามีคุณหมอ 0.5 คนต่อประชากร 1,000 คนค่ะ อย่างที่เรารู้ส่วนใหญ่เราจะเห็นเรื่องของอาชีพหมอจากซีรีส์เกาหลีซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอาชีพหมอของเกาหลีใต้ถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงมากนะคะ เฉลี่ยต่อปีมีรายได้ประมาณสัก 7 ล้านบาท สูงกว่าอาชีพอื่นๆถึง 5 เท่า สาเหตุที่แท้จริงทำไมคุณหมอถึงไม่พอใจ จริงๆหมอไม่พอมีการเพิ่มหมอน่าจะดีใจมากกว่าทำไมถึงคัดค้าน สาเหตุที่แท้จริงก็คือ กลัวการแข่งขันที่สูงขึ้นหรือไม่ เมื่อมีปริมาณหมอเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าประชาชน โรงพยาบาล อาจจะมีทางเลือกมากขึ้นหรือไม่ ความต้องการหมออาจจะน้อยลง และสิ่งที่ตามมาก็คือ รายได้ของหมอก็จะลดลงนั่นเองค่ะ ล่าสุดตอนนี้ดูเหมือนว่าปัญหานี้มันจะบานปลายไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆ สาธารณสุขของเกาหลีใต้ถึงขั้นระงับใบอนุญาตบรรดาหมอฝึกหัดที่หยุดงานหรือว่าลาออกประท้วง ในขณะที่ฝั่งของอาจารย์หมอสมทบด้วยค่ะ แล้วก็ออกมาบอกกับรัฐบาลเลยว่า ถ้าคุณทำอะไรแพทย์ฝึกหัดเผลอๆอาจารย์หมอก็จะทยอยลาออกตามไปด้วยซ้ำตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาที่ท้าทายมากๆกับระบบสาธารณสุขของเกาหลีใต้ ถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ อาจจะถึงขั้นระบบสาธารณสุขล่มสลายเลยก็ได้ มีแต่คนแนะนำนะคะว่าทางออกเดียวที่ดีที่สุดก็คือพบกันครึ่งทางเข้าสู่การเจรจาร่วมกันค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจสนุกๆแบบนี้กันได้ใหม่นะคะ ทาง nippononline ที่ dummiestv Thailand ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนกันเอาไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ